สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ไลฟ์นี้ให้พี่ฟ้าหน่อยนะคะเดี๋ยวพี่ฟ้ารอดูรอคนเขา้เขามาดูไลฟนะะเราจะได้เริ่มพูดคุยกันวันนี้พี่ฟ้ามีเรื่องอยากจะพูดคุยด้วยหลายเรื่องเลยนะคะไม่ได้เข้ามาไลฟ์ในเพจวิสแคนไพล์แลนด์นานแล้วฉันชอบกัเ้องะใคร ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะเป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าหน่อยนะคะตั้งกองสวเดยวพี่ฟ้าบอกในเนบบอกในด้อมก่อนว่าตอนนี้ไลน์อยู่นะแป๊บหนึ่งนะคะเราไปพกอื่นค่ห่เขาพี่ก็เคยเจอทางแป๊บหนึ่งอะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยก๊าบ มากันหรือยังเย่เดี๋ยวประมาณสักแปดหมื่น 80, คนพี่ฟา้าก็จะค่อยเริ่มคุยมา้ามาค่ะกดไลค์กดแชร์ค่ะขุดมอร์นิ่งด้วยนะคะวันนี้ใครที่ไปทำงานนะคะพี่ฟ้าก็ไปกำลังใจให้สูส้ๆนะคะแล้วก็ใครที่ไปเรียนก็ตั้งใจเรียนนะลูกนะตั้งใจเรียนอย่าเกเรดื้อนะคะจบมาจะได้แบบนียนคะนด,ดีๆนะคะ 6,000คนเริ่มเลยละกันกดไลค์กดแชร์หรือ,อยังเนี่ยถ้ามันกดแชร์ใช่ไหมมันจะเห็นขึ้นแจ้งเตือนพี่ฟ้าหรือว่าใครแชร์บ้างนะก่อนอื่นสวัสดีทุกคนก่อนค่ะ Good morning ค่ะพี่ฟ้าเองนะคะ Miss g r a n Thailand 2022นะวันนี้เนี่ยพี่ฟ้ามีเรื่องที่จะพูดคุยด้วยทั้งหมด2เรื่องด้วยกันทุกคนได้ยินพี่ฟ้าชัดไหมได้ยินชัดไหมคะ คอมเมนต์บอกหน่อยเพราะว่าพี่ฟ้าตั้งกล้องเอาไว้ไม่รู้ว่าเสียงมันจะเข้าไปถึงไหมคอมเมนต์บอกพี่ฟ้าหน่อยค่ะว่า,ว,าว่าได้ยินชัดหรือเปล่าสวัสดีค่ะอะผมผลล่านคนละเริ่มเลยแล้วกันเนาะ เ,เรื่องแรกนะคะที่พี่ฟ้าจะคุยเนี่ยคืออย่างที่ทุกคนรู้ว่าในสิ้นเดือนนี้เนี่ยวันที่24ถึง27นะคะเราจะมีการจัดหมอลำรวงระเบียบมาทสินเอกกับมิสแ g รนดไทยแลนด์อีกครั้งหนึ่งนะคะกับนางเอกมอลำัมไล n g ซิงสตก็จะมีพี่ฟ้ามีแป้งกบแล้วก็มีน้องแนนนะคะสามคนแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเรามีความพิเศษคือมี นางงามท่านอื่นเนี่ยเป็นเกรซขึ้นมารับเชิญขึ้นมาร้องเพลงกับพวกเราด้วยนะคะก็จะมีน้องมารีนะคะแล้วก็มีน้องชาลอ์เนาะแล้วก็มีน้องชมพูนะคะซึ่งก็จะมาร้องเพลงก็มาเซอร์ไพรส์กันว่าใครจะได้ร้องเพลงอะไรแล้วก็ได้ร้องคู่กับใครนะคะรับรองว่างานนี้มีแบบกรีดกันแน่นอนเนาะวันที่24นะคะถึง2 7ซึ่งเราเปลี่ยนสถานที่แล้วนะคะเป็นโชดีซีเนาะใช่โชดีเราเปลี่ยนสถานที่แล้วนะคะไม่ใช่สวนรถไฟไม่ใช่หมอชิดแล้วนะคะเราเปลี่ยนมาเป โชดีซีนะอันนี้ช่วยบอกต่อกันด้วยนะคะเดี๋ยวเผื่อหลายคนอาจจะยังไม,ยงไม่ยังไม่ทราบว่าเปลี่ยนแล้วเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงฝนตกเราก็จะกลัวกันมากเลยในเรื่องของถ้าฝนตกงานมันจะจัดไม่ได้นะคะก็เป็นห่วงหลไรหลายๆอย่างก็เลยมูกมาจัดที่ โชวดีซีแทนเนาะซึ่งก็จะสะดวกกว่าเยอะเลยนะคะและที่สำคัญเราก็ไม่เสี่ยงโดนฝนด้วยวันที่24-27นะคะเดือนนี้นะคะเพราะฉะนั้นใครที่สะดวกมาเจอกันหน้างานอยากจะมาม้วนอยากจะมาเต้นหน้าห้านอยากจะมาปูเสือนะคะเชิญได้เลยนะที่โชวดีซีแต่ถ้าหากว่าใครไม่สะดวกมาหรืออยากจะเก็บภาพบรรยากาศเก็บไว้ดูย้อนหลังนะคะก็อยากให้ทุกคนเข้ากลุ่มปิดได้เลยกลุ่มปิดนี้เดี๋ยวจะให้พี่แอดมินปักหมุดให้นะคะแอ,แอดมินรอสักคู่ ให้อันมินปักหมุดได้เลยนะคะเป็น Facebook ปิดนะครับกดลิงก์ด้านล่างได้เลย399 ะะปุ่มปิดนี้พี่ฟ้าจะบอกว่าราคาแค่399นะคะ399เนี้ดูได้4วันเลยคือตั้งแต่ 24, 25, 26, 27ราคา399ตกวันละ100เองซึ่งทุกคนสามารถดูได้เหมือนติดขอบเวทีคอนเสิร์ตเลยเพราะว่ากล้องความชัด HD ต่างๆเนี่ยเราปรับใหม่หมดนะคะไม่ว่าจะเป็นกล้องเคนกล้องดอลลี่ทุกอย่างมันจะเหมือนเราอยู่ติดหน้าคอนเสิร์ตเลยเพราะฉะนั้นอยากให้เข้าไปดูอะเพราะว่ามันเป็นบรรยากาศการไลฟ์สดเพราะ ะฉะนั้นมันก็จะเหมือนการพูดคุยสามารถดูไปด้วยแล้วก็พูดคุยกับคนในไลฟ์ไปได้ด้วยนะคะในกลุ่มปิดแล้วคนที่อยากจะเก็บภาพบรรยากาศไปดูย้อนหลังเนี่ยคนที่อยู่ในกลุ่มปิดสามารถที่จะย้อนกลับมาดูย้อนหลังได้ด้วยเพราะฉะนั้นเราไม่อาจทราบได้เลยค่ะว่าจะมีการจัดงานแบบนี้อีกหรือเปล่าตรงๆว่าง,ง,ง,งานตอนนี้คือแน่นเต็มเอียดไปหมดแล้ว อาจจะไม่มีการจัดแบบแบบนี้ในกรุงเทพแล้วก็ได้เพราะฉะนั้นเป็นโอกาสที่ดีค่ะที่เราจะได้เก็บภาพบรรยากาศร,รวมถึงได้มาเจอกันแบบในรูปแบบ นางงาม X กับหมอํำอย่างเงี้ยซึ่งเป็นอะไรที่สําหรับพี่ฟ้ามันว้าวมากเลยนะเพราะคราวที่แล้วผลตอบรับดีมากแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราเปลี่ยนเพลงใหม่หมดเลยเราไม่ได้ร้องเพลงเดิมเลยโดยเฉพาะพี่ฟ้าเนี่ยมีเพลงเพลงหนึ่งที่ลอกซองไว้แล้วแล้วก็แอบขนลุกมากๆกเพราะว่าเป็นเพลงที่หลายคนอยากให้พี่ฟ้าร้องแล้วก็แกะมาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวดูเซอร์ไพรส์แน่นอนเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลยสําหรับ24-27นะคะกับรอบหมอรำเนาะซึ่งใครอยากจะเข้ากลุ่มปิดนะคะเชิญด้านล่างเลย แล้วก็คฟที่สะดวกมาหน้าง,งานน้องสามารถซื้อบัตรไดที่หน้าง,งานเลยที่โชวดีซีนะคะใครเข้าแล้วก็เจอกันในกลุ่นครับส่วนเรื่องที่สองนะคะที่พี่ฟ้าจะคุยด,ด้วยอาจจะประชาสัมพันธ์ก็คือเรื่องของทริปที่เราจะไปเวียดนามกันอ่าแอดมินปักหมุดยังครับแอดม,มินปักหมุดเรี่ยงครับแอดมินเดี๋ยวให้แอดมินปักหมุดนะคะแอดมินถ้าเกิดแอดมินฟังอยู่ปักหมุดให้หน่อยถ่ะพี่แอดมินฟังอยู่ปักหมุดให้หน่อยนะคะ่ะเร็วเดี๋ยวคนเข้าลิงก์เนาะ เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้นะคะสาหรับกลุ่มปิดหมอาำเนาะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวน่าจะขึ้นปักหมุดแล้วทุกคนคลิกไปที่ด้านล่างเดี๋ยวจะปักหมุดให้นะขึ้นเป็นหมุดด้านล่างทุกคนก็คลิกแล้วก็มันก็จะเด้งไปที่ขั้นตอนในการในการพอเข้าพอเข้าเป็นในในในนั้นแล้วก็สามารถกดลิงก์สำาระเพื่อนได้เลยที่เหลือแค่รอเวลาดูไม่ ไม่อะไม่รู้ไปร,รู้น้อเองอาจจะเป็นเพลงนั้นก็ได้นะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรามีทริปไปเวียดนามกันที่น่าหลายๆคนน่าจะได้รู้แล้วนะคะคือวันที่6ถึงวันที่9ในเดือนมิถุนายนหรือว่าเดือนหน้านี่เองนะคะใช่ไหมคะหถึง9ซึ่งจะไปกันหมดเลยนะคะท็อปสิ ใช่ไหมคะท็อปใช่ไปหมดท<ฮ>ุกคนเลยท็อปสิบเลยไปในเดือนหน้ามีพี่นวัดไปด้วยนะคะแล้วก็มีคุณเทเลซ่าไปด้วยรวมถึงแก๊งพวกเรานะคะท็อปสิบมิสแกรนไทยแลนด์2022เราจะไปทัวร์กันที่เ <Po 10. S 2> วียดนามโฮจิมินน์นั่นเองนะคะโฮจิมินทีนี้เนี่ยไม่ได้ไปแค่ว่าเราเราอยากจะเขาเรียกว่า ให้เขาเรียกโมเมนต์แบบ V i P สุดๆเลยให้กับแฟนนางงามใครที่สนใจอยากจะไปนะคะก็เรียนเชิญเลยเนาะเรามีรับแค่กี่คนนะคะเรารับจำนวนจำกัดรับจำนวนจำกัดรับแค่กี่คนก็คือตอนนี้อยากให้ไม่เกิน20-30คนไม่เกิน20-30คน นะไม่เกิน20-30คนเราจำกัดคนที่จะไปทัวร์กับพวกเรานะแต่ต้องบอกนี้ก่อนว่าในตลอดระยะการทัวร์ถึงวันที่6ถึงวันที่9ทุกอย่างจะเป็น v i p หมดเลยนะคะเราบินสายการบินเวียดเจ็ทนะคะไปได้วยกันไปได้วยกันเลยแล้วก็โรงแรมเนี่ยก็พักอย่างดีอยู่ตรงใจกลางเมืองเลยนะคะแล้วก็คนที่ไปในทริปนี้เนี่ยจะได้ร่วมทิปกับพวกเราทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศการไปเดินแบบของพวกเราเราจะมีออกงานกันด้วยแล้วก็เราจะมีทานอาหาร ดินเนอร์กันแบบเว p ีด้วยนะคะล้านสุดหรูเลยนะคะที่เวียดนามซึ่งไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยอะ่ะมันไม่รู้เลยว่าเราจะได้มีโอกาสแบบนี้เมือ่อไหร่เรียกได้ว่ามันเป็นทริปที่มันประเมินราคาไม่ได้เลยสำหรับพี่ฟ้านะหนึ่งคุณได้ไปเที่ยวเวียดนามด้วยสองไปกับพวกเราไปกับมิสแกรดสิบท็อปสิบอย่างเงี้ยแล้วก็มีบอสไปด้วยนะคะแล้วก็ ได้ดูบรรยากาศในการทำกิจกรรมของเราทุกกิจกรรมเลยไม่ว่าจะ,จะเป็นได้วะจะควีนเทียนด้วยนะคะมิสแกรนเวียดนามหรือว่ามิสแกรนน a น่นแนลของเรา สว,ส,สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะเตรียมพาส,สปอร์ตเตรียมแค่พาส,สปอร์ตใช่ไหมคะใช่ใช,ใช่แค่มีกระเป๋าแล้วก็พาส,สปอร์ตนะคะลงทะเบียนกับพวกเราง่ายมากอ่ะแล้วก็บางคนบอกว่าเอเงินเดือนหนูยังไม่ออกหนูยังไม่สามารถที่จะสมัคตอนนี้ได้สามารถที่จะมัดจําได้นะ<ช>ก็คือทักแชทมาก่อนก็ได้ทักแชทมิสแกรนมาก่อนนะคะที่เพจน,นี้ ปักหมุดด้านล่างแล้วนะคะอันนี้คือใครที่อยากจะเข้ากลุ่มปิดหมอลำนะคะรอบหมอลำพี่ฟ้าปักหมุดให้แล้วพี่แอดมินปักหมุดให้เราด้านล่างคลิกไปได้เลยนะคะน,นี่ก็จะเด้งไปที่กลุ่มปิดรอบหมอลำนั่นเองนะคะแล้วก็สําหรคลิปเวทนา นะวันที่6กึง9พี่ฟ้าจะแจ้งในเรื่องของรายละเอียดเรื่องการชำระนะคะทริปนี้เนี่ยเราจะมีทั้งหมด2ราคาด้วยกันนะคะราคาแรกเนี่ย99,999บาทหรือว่า9999นะคะทลิปนี้เนี่ยในในราคานี้คือนอนโรงแรมแบบ VIP ทุกอย่าง VIP หมดเลยนะคะเพียงแต่ว่าได้นอนคู่ได้นอนคู่นะคะไปกับเพื่อนก็ได้แล้วก็ไป ไปนอนด้วยกันเนอะแล้วก็อีกหนึ่งราคาก็คือ1,20,000คนสอ่ะ125,000นะคะอันนี้เป็นนอนเดี่ยวซึ่งก็ VIP เหมือนกันราคานี้พี่ฟ้าถือว่าจริงๆมันเป็นมันเป็นทริปที่มันก็ประเมินราคาไม่ได้หรอกเพราะว่าหลายๆอย่างหนึ่งเหมือน คุณก็ได้ไปเที่ยวด้วยแล้วก็ได้ไปกับมิสแกรนด้วยมันไม่ได้ว่าใครจะได้ไปกับพวกเราแบบง่ายๆนะบางทีมีเงินก็ยังไม่ได้เลยเนาะบางทีมีเงินแบบอยากจะเจออย่างเงี้ยยังไม่ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นนี่เป็นทริปที่ช่วยบอกต่อกันหน่อยนะไม่ได้เจอแค่พี่ฟ้าคนเดียวยังได้เจอกับท็อปท็อป10นะไม่ใช่ท็อป5นะชื่นชอบนางงามคนไหนแล้วก็อยากจะแบบว่าอยู่ใกล้ๆอยากมีโอกาสได้อยู่ใกล้ได้ดูเขาทำกิจกรรมแล้วก็ยังได้มีโอกาสที่แบบว่าได้ทํากิจกรรมร่วมกับพวกเราด้วยได้กินข้าวด้วยกันได้ดิน ก็ออยังได้แบบไปเดินเดินเขาเรียกว่ารไปเที่ยวอะ เพราะเราไปตรงโฮจิมินทใช่ไหมครับอยู่ที่นครโฮจิมินเลยครับแล้วก็ทีมผาจะไฮไลท์วันที่แปดก็คือเนี่ยเราจะพาคนที่ไปร่วมร่วมคลิปกับเราเนี่ยไปดูเพสคอนเฟลเอนมิสแกวนเวียดนามด้วยเราก็จะได้เจอนะครับเป็นน้องๆทั้ง1ิคนได้เดินแบบในงานเพสคอนเฟลเอนเจอน้องเทียนเจอมิสแกวนเวียดนามปีก่อนๆซึ่งแต่ละคนนีก็ดังมากเป็นดาราดังที่เวียดนามเลยแล้วหลังจากที่จบเพสคอนแล้วก็จะได้ไปร่วมรับประทานอาหาร สุดหรูพร้อมกับพวกเราทั้ง10คนแล้วก็มีเป็นนะครับคุณนวัดคุณนเรซ่าน้องเทียนด้วยเป็นมือพิเศษเลยและที่สําคัญเราจะมีของสมนาคุณให้ด้วยเป็นแบบ e x c กซ์คลูซีฟคลิปก็คือถ้าเกิดใครที่ไปร่วมทริปเนี่ยก็จะได้เป็นเสื้อแจ็คเก็ตพร้อมกับเสื้อยืดสามารถเลือกได้เลยว่าอยากได้เป็นลายของน้องคนไหนอพร้อม,มลายเซ็นเลยอ่ะอืมอันนี้อันนี้ให้เลยเฉพาะคุที่ไปทริปนะบัตรน้างานหมอรำเท่าไหร่คะ 200ค่ะเนเนื่องจากเราปรับสถานที่ให้มันดีขึ้นแล้วก็สะดวกสบายมากขึ้นนะคะในการรับชมนะคะหน้างานก็ราคาแค่200เองแล้วก็ใครที่ไม่สะดวกที่จะมานะคะก็เข้าปุ่มปิดที่พี่ฟ้าปักด้านล่างนี้ได้เลยะคะ่ะคลิกเข้าไปแล้วก็ชาระเงินแล้วก็เข้าลุ่มปิดเข้าไปรอได้เลยนะคะวันที่2ี่7ดูได้4วันในราคา3 9 9เากแล้วก็ยังเก็บไปดูย้อนหลังได้ด้วยเนาะ ส่วนทริปเวียดนามวันที่6ถึงวันที่9นี้นะคะใครสนใจที่จะไปนะคะก็ทักที่เพจ s s g r กรน Thailand ได้เลยบอกว่าสนใจเข้าร่วมทริปไปเวียดนามหรือว่า C.F. ไปหน้าไลฟ์ได้เลยอ่าหรือว่า C.F. หน้าไลฟ์ก็ได้พิมพ์ราคาหน้าไลฟ์มาเลยก็ได้นะคะ ง่ายมากเลย9,999 9,9ใครที่จะไปทริปเวียดนามมีสองราคานะคะพิมมาได้เลยที่9 9 9 9 9บาทนะคะหรือว่าจะพิมพ์มาที่125,000บาทเท่านั้นเองนะคะปักหมุดลิงก์แล้วนะคะลองคลิกดูนะปักหมุดลิงก์แล้วนะคะแอดมินขอลิงก์มอลลัปักเรียบร้อยแล้วนะคะเราลองกดเช็คดูอีกทีม,ทมอาจจะซ่อนอยู่นะคะเราคลิกทีมได้นะคะมันอาจจะเด้งขึ้นเนาะ ทีนี้เนี่ยพี่ฟ้าจะบอกว่ารอบทริปหมอนรอ,อบทริปเวียดนามเนี่ยมันเป็นอะไรที่รอบทริปเวียดนามเนี่ยมันเป็นอะไรที่อย่างที่บอกว่ามันประเมินราคาไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมบางทีคุณมีเงินเนี่ยอยากจะอยู่อยากจะมาทํากิจกรรมร่วมกับพวกเราเนี่ยเราก็ไม่ได้อนุญาตนะนเราก็ไม่อนุญาตนะเพราะว่าบางทีมันเป็นเรื่องเรื่ององวันเวลาและโอกาส ในราคานี้ถือว่ามันคุ้มมากๆเพราะได้ไปเที่ยวเวียดนามด้วยกันใครที่หาโอกาสจะไปเที่ยวโอ้ยเนี่ยวันหยุดเนี่ยอยากจะไปเที่ยวแต่ว่าไม่มีเพื่อนไปไปกับพวกเราค่ะไปเวียดนามแล้วไปกับพวกเรารับลองสนุกแน่นอนมีหนูดีอย่างนี้มีทีน่าอย่างนี้มีไฮดี้ด้วยมีมาริมาอย่างเงี้ยแล้วมีชมพูมีน้องมาลายัยมีมาลีอย่างเงี้ย mm hmm. คือแต่ละคนก็คือ ทีฮาปาร์ตี้อยู่แล้วนะคะรับรองว่าไปกับพวกเราสนุกแน่นอนในราคานี้พี่ฟ้าบอกเลยมากแอดมินครับขอเป็นลิงก์หมอลำนะครับแอดมินแอดมินขอลิงก์หมอลำหน่อยนะครับคลิปเวียดนาม รับยอดถึงวันไหนคะอะตอนนี้ CF มาได้ก่อนเลย CF มาได้ก่อนได้พิมพิมพิมคอมเมนต์มาก่อนนะคะแล้วก็ใครที่จะสะดวกชําระเงินในช่วงที่เงินเดือนออกหรือว่าสะดวกที่จะจ่ายวันไหนก็คือเดี๋ยวบอกกับทางแอดมินได้เลยตอนนี้ <M. S 2> พี่สามารถพิมพ์หน้าไลฟ์ได้ก่อนเพื่อเราจะเช็คจํานวนคนเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะจํากัดจํานวนคนออกไปได้ไม่เยอะนะคะ พิมพ์ราคาขึ้นมาก่อนแล้วก็ในเรื่องละเอียดของการชําระจ่ายสามารถบอกทางแอดมินได้หรือว่าสะดวกที่จะชําระตอนไหนชาลลอตไปค่ะเพราะว่าเป็นท็อปสิบท็อปสิบไปหมดค่ะทิปเวียดนามในราคานี้แล้วถ้าจะมานึกย้อนหลังเสียดายย้อนหลังนี่ก็คือ ไม่ได้แล้วนะคะและที่สำคัญคือไม่ได้เจอแค้พี่ฟ้ายังเจอควีนเทียนอีกควีนเทียนก็คือมิสแกรนด์อนาน่นแนลปีที่แล้วที่ทุกคนได้ดูนั่นแหละแล้วก็ยังได้เจอมิสแกรนด์เวียดนามต่างๆอีกนะคะได้ไปเที่ยวด้วยกันก็แค่คิดก็สนุกแล้วอะแค่คิดว่าแบบเราไปนั่งดินเนอร์ด้วยกันในร้านอาหารหรูๆอ,อย่างเงี้ยที่ใจกลางโฮจิมินห์เวียดนามอย่างเงี้ยมันฟินแล้วนะอยากไปเที่ยวบางครั้งพี่ฟ้ายังเคยคิดเลยแล้วเราอยากไปเที่ยวแต่เราไม่มีเพื่อนไปอันเนี้ยได้ไปกับมิสแกรนด์ท็อป เป็นอะไรที่ดื้มากๆวันที่9้าเอาวันที่6ถึงวันที่9้าแล้วตารางที่เราจะทํากิจกรรมกันอะคือแน่นตั้งแต่วันที่6ไม่ต้องกลัวว่าไปแล้วจะเคว้งคว้างคือเรามีกิจกรรมให้เราทาร่วมกันตั้งแต่วันที่6จนถึงวันที่9เลยนะคะไปพร้อมกันกับพร้อมกันขอบคุณนะคะขอบคุณกําลังใจนะคะลิงไม่มีค่ะมีแต่ว่าเลขบัญชี แอดมินครับเดี๋ยวปักลิงหมอลำหน่อยนะคะแอดมินแล้วก็หมอลำนะคะเข้ากลุงปิดกันเยอะๆนะเก็บไปดูย้อนหลังนะคะเก็บไปดูย้อนหลังได้โดียวเรียนมาดูไม่น่ารากอันนี้ไม่น่ารากนะคะไปเที่ยวครั้งนี้กลับมาไม่หมอกเอาจริงสำหรับพี่ฟ้านะพี่ฟารู้สึกว่ามัน มันประเมินราคาไม่ได้อ่ะมันเป็นทริปที่เขาเรียกว่าเป็นโอกาสที่เราจะได้ใกล้ชิดกันอย่างที่บอกบางคนมีเงินนะอยากจะเจอกบางทีมันก็ไม่ได้เจอมันไม่ได้ว่าโอกาสที่ว่าจะได้เจอมันจะแบบง่ายมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยใครที่เขาเรียกว่ามีกําลังทรัพย์ที่จะไปนะก็แนะนําว่าอยากให้ไปนะเพราะเรารับจํานวนจํากัดจํานวนจํากัดจริงๆ การคือไปไปพร้อมกันกับพร้อมกันแล้วก็ยังได้ดินเนอร์กันตั้งแต่วันที่หกม,มาใช่ก็เคยอยู<ๆ>่กับเราตลอดทั้งยาวทุ้ทิพย์เลยหกถึงเก้าแล้วเวียดนามเป็นอะไรที่น่าเที่ยวมากพี่ชป์ใช่<ๆ>หนูว่าเคยฝันว่าหนูอยากไปเที่ยวเวียดนามเพราะหนูว่าชอบสาวเวียดนามมาก<ๆ>จะสวยเวียดนามกับเราเนี่ยจะเป็นอะไรที่ผู้หญิง เขาจะมีความแบบความน่ารักความสวยมากๆนี่พูดเลยนะว่าไปนี่ก็คือแบบว่าได้ไปเที่ยวด้วยได้ไปดูของสวยๆงามๆแล้วก็อาหารเขาอร่อยมากเลยใครไม่เคยใครเคยกินอินิมาอาหารเวียดนามชาบูเวียดนามก็อร่อยชาบูแบบเวียดนามอ่ะแล้วก็อะไรนะเปอเปออร่อย ่แล้วก็มีอาหารหลากหลายเลยแล้วเขาบอกว่า,วาเวียดนามชื่นชอพวกสตรีทฟู้ดด้วยยินลักชูรี่แล้วใครอยากไปสตรีทฟู้ดเดี๋ยวให้พี่ฟ้าพาทัวร์ได้น <laughs> ะคะถามมาดามมาลีให้หน่อยค่ะรับจำนำที่ดินได้ไหม <laughs> <laughs> อยากไปแค่คิดก็สนุกแล้วเนี่ยไม่แค่พี่ฟ้าคิดภาพก็สนุกแล้วอ่ะนะคะ ก็ใครที่อยากจะไปนะคะสามารถที่จะคอมเมนต์ในไลฟ์ได้เลยนะคะในร่าพิมพ์มาว่า99 9 9าหรือว่าหรือว่าพิมพ์ามาที่1 2 5 0 0 0บาทนะแล้วก็สามารถพูดคุยสอบถามกับทางแอดมินได้หรือว่าอยากจะชำระไม่ต้องชำระวันนี้ก็ได้นะคะอาจจะเป็นการชำระมัดจำแล้วก็สะดวกเมื่อไหร่ก็สามารถที่จะโอนแจ้งได้อะไรเงี้ยเนาะก็เราจะได้เช็คจำนวนคนที่จะไปอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูไลฟ์นะโอเคเดี๋ยวพี่ฟ้าก็จะเริ่มที่จะทันเข้าเดี๋ยวตารางเราแน่นมากๆเลยพี่ฟ้าบอกเลยนะเมื่อไหร่ที่มีโอกาสจะได้เจอกันถ้าชื่นชอบกันรักกันอยากจะเจอกันเนี่ยเมื่อไหร่ที่มีโอกาสุอยากให้ทุกคนรีดควาไว้เลยเพราะว่าเจ้าบอกเลยว่าตารางมันแน่นมากๆหลังจากนี้ไม่รู้เลยว่าจะได้เจอทุกคนอีกแบบโอกาสแบบนี้อีกเมื่อไหร่นะคะอยากให้มารักพี่ฟ้าขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะก็ยังไงก็อยากให้มาเจอกันนะคะและที่สำคัญ24ถึง27นี้อย่าลืมมาเจอกันนะคะไปแล้วคะ่ะสวัสดีคะ่ะไปนะ